อร่อยกันใหญ่เลย สวัสดีครับ พวกผมมีชื่อกันแล้วนะครับ ตระกูลไข่ทั้งหลายแหล่ครับ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่เจียว ไข่ดาว อร่อยกันใหญ่เลยลูก ไข่ดาวหนูอิ่มแล้วเหรอลูก อ้าว ไม่ใช่ไข่ดาว ไข่เจียวอิ่มแล้วเหรอครับ อื้อหือ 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 Show off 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 เล่นกันใหญ่เลย อันนี้ก็กิน ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่รับชมพวกผมนะครับ ขอบคุณครับ